ครับ เอฟซี มาเบิ่งเห็ดครับผม เป็นเห็ดหยังขาวๆ น้อยๆ นี่ครับผมนี่ โอ้ย มาหลายครั้งแน่แท้ พี่น้องมาเด้อครับ มาเก็บเห็ดปวกครับผม เพี้ย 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 แบบนี้ เต็มมาเบิด เบิ่งเด้อครับ เป็นเห็ดปวกบ่นี่ แม่นเห็ดตาเบีย แม่นอยู่บ่มื้อนี้ แม่นเห็ดปวกอยู่บ่หนู แม่นแท้ๆ ติ มีมาเบิดครับ พี่นำ พี่มาเรื่อยๆ เลยพี่ พี่ครับ ทางพี่ก็มี เบิ่งพ่อใหญ่บ่าวจารพาม่วนสิพาเบิ่งเห็ด มาเบิ่งจุ่มนี่ครับผม เพี้ย จุ่มนี่ก็หลายหลายครับ เพี้ย เห็ดปวกน้อยครับผม เห็ดปวกไก่น้อยเพิ่นเอิ้น เริ่มแต่ทางเขาพี้แหละครับ มาพี้ครับ เพี้ย ทางพี้ โอ้ย เสียดายได้รถเหยียบครับผม พี้ จุ่มบักใหญ่นี่ครับผม หม่องนี้เห็ดปวกไก่น้อยครับ มาเด้อครับเด้อ ผู้ใดว่างมาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยเด้อ เอาไปแกงมื้อนี้ มาขุดมันครับ มาเก็บมัน เพิ่นมาขุดไว้แล้วล่ะ แต่ว่ายังแต่เก็บซื่อๆ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปขายของคือเก่า ฝากหัวหน้าเพชรนี่เด้อครับเด้อ บ่ได้ไปขายของมื้อนี้ เนี่ย เยอะ เหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดคลองนี่แหละครับผม อาจสิเป็นมื้ออื่นพุ้นล่ะครับ คันมันได้ไปก็ได้ มื้อนี้ฝากให้หัวหน้าเพิ่นบ่ได้ไปขายของคือเก่าแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ได้ ให้แล้วกันเถาะ เหลืออยู่สี่ห้าหกคลองนี่ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องเอฟซีที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมครับผม ก็จั่งใดก็ให้มีความสุขความเจริญนะครับเด้อ คันว่างๆ ก็มาเก็บเห็ดปวกนำกันครับผม สวัสดีครับ เก็บมันก็เถาะมื้อนี้